นกพงศกรหลังเสียน้ำตาให้ยูกิเปิดตัวนางเอกใหม่ คลิปยูกิ2แซวนางเอกปลอม
ได้ข่าวว่าน้องแพรวนะครับผม สิใส่ชุดใหม่ขึ้นร้องเพลงสิพามาเบิ่งครับผมอ้าวชะเอ
สวัสดีค่ะ
มาพอดีเลย
กำลังจะขึ้นโชว์
ชุดใหม่ล่ะคะ
ชุดใหม่ชุดเก่าค่ะชุดเก่า
ชุดใหม่หรือชุดเก่า เอาเคยใส่หรอบ่
เคยใส่เคยใส่แล้วค่ะ
ไหนดูสิ โอ้ คืองามแถมวันนี้พี่น้องทางไลฟ์สดสิเห็นนางเอกใส่ชุดนี้นะครับ งาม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  ขึ้นฟังไหน
ฝั่งนี้ค่ะ
ทำไมไม่ได้ขึ้นกลางแล้วอ่ะ น้องแพรว ทำไมไม่ได้ขึ้นกลางแล้วอ่ะ ทำไมไม่ขึ้นกลางแล้วอ่ะ
เซอร์ไพรส์นางเอกใหม่สาวหล่อนกพงศกรหลังเสียน้ำตาให้ยูกิเซอร์ไพรส์เปิดตัวนางเอกใหม่โพสต์คลิปยูกิ2แซวนางเอกตัวปลอม หลังจากยูกิเพ็ญผกานางเอกหมอลำดังประกาศออกจากคณะหมอลำเสียงวิหกเพราะเจอปัญหาที่สะสมมานานนกพงศกรพระเอกหมอลำเสียงวิหกซึ่งเสียน้ำตาให้กับนางเอกยูกิเพ็ญผกาที่ประกาศขอลงเวทีกระทันหันก่อนไปซบค่ายไหทองคำล่าสุดทำเซอร์ไพรส์เปิดตัวนางเอกคนใหม่คือพราวธิดาหมอลำสาวหล่อที่กำลังมาแรง โดยเพจข่าวลูกทุ่งเผยนกพงศกรประกาศด้วยว่านี่ไม่ใช่คู่จิ้นไม่ใช่คู่จริง แต่คือคู่พระคู่นางแห่งเสียงวิหกนกพงศกรฝากนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าพราวธิดาเสียงวิหกจากนี้หนูไม่ต้องยึดติดกับบทบาท ที่ได้รับไม่ต้องยึดติดกับดราม่าที่ได้เจอขอให้หนูยึดติดตัวตนความเป็นหนูพราวธิดาสาวหล่อคนเดิม พร้อมฝากน้องสาวด้วยนั้น ด้านเพจหมอลำเสียงวิหกยังได้เปิดตัวภาพคู่ของนกพงศกรและพราวธิดาพร้อมโพสต์คลิปขึ้นเวทีสวมบทนางเอกสวยมากๆนอกจากนั้นยังเผยคลิปน้องยูกิวัย 13 ขณะขึ้นเวทีเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2566 พร้อมแซวว่าคืนที่ 2 มีคนบอกว่าน้องยูกิเป็นนางเอกตัวปลอม